มันถูกคิดค้นในยุค เจ็ดสิบ โดยนักออกแบบกราฟิกเพื่อให้วางได้พอดีในตู้เย็นและหั่นได้ง่ายขึ้น เกษตรกรญี่ปุ่นปลูกแตงโมในภาชนะพิเศษเพื่อให้ได้รูปร่างนี้ เนื่องจากมันค่อนข้างแพง คนจึงไม่ซื้อไว้กิน แต่ซื้อไว้เป็นของตกแต่งแทน รีสอร์ทและสปายูเนซันในฮาโกเน่มอบประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครให้กับแขกผู้เข้าพักด้วยการแช่ตัวในซุปหมูและบะหมี่ราเมง ในขณะที่สิ่งนี้อาจฟังดูเป็นเรื่องบ้าสำหรับหลายๆคน ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าการแช่ตัวแบบนี้ดีต่อผิวเพราะซุปที่ทำจากหมูอุดมไปด้วยคอลลาเจน พริก วาซาบิ มันเทศ ข้าวโพดย่าง ถั่วเหลือง แตงโมเกลือ มะม่วง ชาเขียว นี่เป็นเพียงแค่รายการสั้นๆของคิทแคทรสต่างๆ ที่คุณหาลองได้ในญี่ปุ่น คุณอยากลองรสไหน บอกให้ฉันรู้ในช่องคอมเมนต์หน่อยสิผู้เชี่ยวชาญทำอาหารประเภทนี้จากพลาสติกหรือขี้ผึ้งและมันดูน่าอร่อยพอๆกับของจริงเลยทีเดียว ร้านอาหารหลายแห่งจัดวางโมเดลอาหารปลอมไว้ที่หน้าร้านเพื่อโชว์อาหารยอดนิยมและดึงดูดลูกค้าที่กำลังหิวอีกด้วย โดยปกติแล้วแบบจำลองเหล่านี้มีราคาสูงกว่าอาหารจริงๆที่มันเลียนแบบซะอีกย้อนกลับไปในยุค สี่สิบ นักวิทยาศาสตร์ได้นำกระต่ายจำนวนหนึ่งมาไว้ที่เกาะโอคุโนะชิมะเพื่อทำการทดลอง ยังไงก็ตามในภายหลังกระต่ายเหล่านั้นก็ถูกปล่อยและเริ่มขยายพันธุ์มากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ทั้งเกาะเต็มไปด้วยพวกกระต่ายและดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากการถ่ายรูปในบูธนั้นไม่มีอะไรใหม่ แต่ญี่ปุ่นได้เพิ่มความน่าตื่นเต้นให้กับประสบการณ์นี้ บูธถ่ายภาพของญี่ปุ่นที่มีชื่อเรียกว่าพูริคุระ อนุญาตให้คุณแก้ไขรูปภาพได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพื้นหลังต่างๆ ใส่สติกเกอร์ตลกๆ หรือเขียนข้อความก็ได้ นอกจากนี้คุณยังส่งรูปภาพไปยังโทรศัพท์มือถือหรือห้องน้ำได้ ถ้าห้องน้ำของคุณมี ไวไฟ ในนั้นอ่ะนะ คุณอาจจะไม่ต้องออกไปไหนเลยก็ได้ รถไฟใต้ดินและสถานีรถไฟแออัดมากในช่วงชั่วโมงเร่งด่วน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เจ้าหน้าที่สถานีและพนักงานชั่วคราวต้องผลักผู้โดยสารเข้าไปในรถไฟให้มากที่สุดก่อนที่ประตูจะปิดทุกวัน ก่อนที่จะเข้าไปในอาคารคุณสามารถเก็บและล็อกร่มของคุณได้เหมือนกับที่คุณทำกับจักรยาน ตอนนี้คุณก็มั่นใจได้ว่าจะไม่มีใครมาเอาร่มคุณไป และจะไม่ทำน้ำหยดบนพื้นหากร่มของคุณเปียก อาคารรัฐบาล สำนักงาน และโรงแรมหลายแห่งมีชั้นวางร่มแบบนี้
ทุกครั้งที่ฉันกินซูชิ ปลามักจะหล่นออกจากข้าวตลอดเวลาที่ฉันใช้ตะเกียบคีบมัน แต่ในญี่ปุ่นนั้นผู้คนไม่มีปัญหาในเรื่องนี้เลย พวกเขาจะนำข้าวไปผสมกับซอสพิเศษที่มีส่วนผสมของเกลือ น้ำตาล และน้ำส้มสายชูที่หมักจากข้าว โดยซอสนี้จะช่วยให้เม็ดข้าวติดกัน และทำให้คุณสามารถนำซูชิเข้าปากได้ง่ายๆ ในหนึ่งคำ อาหารในวันหยุดนั้นหมายถึงอาหารรสชาติดีมากมายเต็มไปหมด และแน่นอนต้องมีไก่งวงอบด้วย แต่ถ้าคุณเคยเฉลิมฉลองวันหยุดในญี่ปุ่น ไม่ต้องแปลกใจถ้าอาหารที่เฉลิมฉลองคือไก่ทอด เค เอฟ ซี แทนที่จะเป็นอาหารประจำชาติ หรืออาหารท้องถิ่นอื่นๆ เพราะประเทศนี้การกิน เค เอฟ ซี สำหรับวันหยุดนั้นเป็นประเพณีที่แพร่หลายกันโดยทั่วไป ในย่านกินซ่าของโตเกียว มีตึกที่จำหน่ายเครื่องเขียนที่สูงถึง สิบสอง ชั้น ตึกนี้ขายเครื่องเขียนคุณภาพดี และแต่ละชั้นก็มีคอนเซปต์ที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นที่ชั้น สอง คุณจะพบกับพื้นที่แบ่งปัน ซึ่งมีสิ่งของจำเป็นสำหรับการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น เช่นซองจดหมาย กระดาษเขียนจดหมาย โปสการ์ด โดยคุณสามารถเขียนจดหมายและส่งจากที่นั่นได้เลยทันที และสำหรับชั้น สี่ ในพื้นที่พบปะ คุณสามารถออกแบบสมุดด้วยปก และกระดาษที่คุณต้องเลือกด้วยตัวเอง โดยที่มีชื่อของคุณสลักอยู่บนนั้นด้วยนะ มีเครื่องขายของอัตโนมัติกว่า ห้าสิบ ล้านเครื่องในญี่ปุ่น ซึ่งมีอยู่แทบทุกที่ และมีความหลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานร้อน ไอศครีม ขนมหวาน หนังสือ ร่ม หรือแม้แต่หนังสือพิมพ์ มีข่าวลือมาว่าเครื่องขายอัตโนมัติเหล่านี้ทำรายได้กว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปีเลยทีเดียว
ในเครื่องนี้มีทั้งของที่มีราคาถูก และบางทีอาจไม่ดีต่อสุขภาพด้วย เช่น อาหาร แน่นอนว่าคุณอาจพบถั่วลิสงคั่วกับมันฝรั่งทอด แต่เครื่องขายอัตโนมัตินี้ไม่ได้บอกว่ามีอาหารครบมาตรฐานบนแผงไฟนีออน และใช่ ฉันรู้ว่าไม่ใช่เครื่องขายอัตโนมัติจะถูกสร้างมาเหมือนกัน แน่นอนว่าคุณจะพบแซนด์วิชและเค้กในเครื่องขายรุ่นใหม่ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เครื่องขายอัตโนมัติถูกสร้างมาเพื่อ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศญี่ปุ่นที่ที่เครื่องขายอัตโนมัติถูกตั้งอยู่ทุกหนทุกแห่ง มีเครื่องนี้มากกว่า ห้า ล้านเครื่องในประเทศที่มีประชากรน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านคน นั่นมันเท่ากับหนึ่งเครื่องต่อประชากร ยี่สิบห้า คนบนเกาะเลยนะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คนญี่ปุ่นชอบกินโดริโตสหรอ แม้ว่าเครื่องขายอัตโนมัติของญี่ปุ่นมากมายนั้นจะขายขนมขบเคี้ยวแบบดั้งเดิม แต่ก็ยังมีอีกหลายเครื่องที่ขายของบางอย่างที่ดูมีเหตุผล เช่น ผลไม้สด กาแฟร้อน และอะไรแปลกๆ อย่างเสื้อผ้า รองเท้า ร่ม หน้ากากป้องกัน และแม้กระทั่งเทปคาสเซ็ต ใช่แล้วเทปคาสเซ็ต ขอติดเรื่องนี้เอาไว้ก่อนแล้ว ฉันจะกลับมาพูดถึงในภายหลังนะ แม้ว่าสินค้าเหล่านี้อาจดูแปลก แต่มันก็น่าสนใจ มีกี่ครั้งกันแหละที่คุณลืมเอาร่มไปแล้วต้องตัวเปียกโชกตอนกลับบ้าน เช่นเดียวกับหน้ากากป้องกัน ไม่มีที่ไหนที่จะต้องสัมผัสโรคมากเท่ากับการต้องไปทำงานในท่อเหล็กอีกแล้วล่ะ เมืองใหญ่อย่างโตเกียวและโอซาก้าต่างมีท่อเหล็กมากมายใต้พื้นดิน นอกจากนี้ยังมีเครื่องขายอัตโนมัติที่น่าสนใจอย่างร้านขายสัตว์เลี้ยงในโตเกียวที่จำหน่ายลูกสุนัขผ่านเครื่องขายอัตโนมัติ สันนิษฐานว่าเครื่องขายรองเท้าผ้าใบเองก็คงเหมือนกัน ยกเว้นแต่โตเกียวจะมีปัญหาในเรื่องการโจรกรรมรองเท้าแล้วนะ อย่างไรก็ตามยังจำเรื่องที่ฉันบอกว่าจะพูดถึงในภายหลังได้ไหม ญี่ปุ่นเป็นบ้านของบริษัทเทคโนโลยีล่าสุดและผู้ผลิตรถรายใหญ่ที่สุดในโลก พวกเขามีชื่อเสียงทั่วโลกในเรื่องของประสิทธิภาพและการออกแบบที่ล้ำหน้า ด้วยความคิดนั้นมันอาจเป็นเรื่องที่น่าตกใจที่ดินแดนแห่งโซนี่และโตโยต้านั้นใช้เทคโนโลยีที่เราทุกคนต่างทิ้งมันเอาไว้ในยุค เก้าสิบ แล้วทำไมเครื่องส่งแฟกซ์กับเทปคาสเซ็ตจึงยังปรากฏอยู่ในดินแดนอาทิตย์อุทัยล่ะ นั่นก็เป็นเพราะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นยังไงล่ะ แม้ว่าบริษัทญี่ปุ่นมากมายที่คุณเคยได้ยินจะเป็นบริษัทข้ามชาติที่มีรายได้หลายพันล้านดอลลาร์ แต่องค์กรขนาดใหญ่นั้นจริงๆแล้วเป็นเพียงตัวแทนของตลาดท้องถิ่นเล็กๆ โดยธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางจำนวนมากในเศรษฐกิจญี่ปุ่น สถานที่ทำงานส่วนใหญ่จึงไม่มีทรัพยากรในการอัปเดตเทคโนโลยีของพวกเขาอยู่เป็นประจำ ความต้องการอย่างต่อเนื่องนี้จึงทำให้เทปคาสเซ็ตและเครื่องส่งแฟกซ์ยังคงอยู่ในตลาดเป็นเวลานาน หลังจากที่ทุกคนบนโลกเขาเลิกใช้กันแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้คือลูกค้ามากมายยังคงพึ่งพาสินค้าพวกนี้อยู่ เพราะเป็นตัวเลือกที่มีราคาถูกกว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่
คาเฟ่และร้านอาหารในญี่ปุ่นมักจะมีการเพิ่มค่าบริการมาในใบเสร็จอยู่แล้ว มันสะดวกมากเลยนะ แต่ถ้าคุณไม่รู้เกี่ยวกับกฎนี้ คุณอาจรู้สึกเขินๆในตอนท้ายๆได้เหมือนกัน ในวันแรกของผมที่ญี่ปุ่น ผมไปทานอาหารที่ดีมากๆในร้านอาหารร้านหนึ่ง ทั้งอาหาร การบริการ บรรยากาศ ทุกอย่างมัน perfect ไปหมด ดังนั้นก่อนที่จะออกจากร้าน ผมเลยวางทิปเอาไว้บนโต๊ะ เออ แล้วบริกรของร้านก็มาหยุดผมไว้ก่อน ที่ผมจะออกจากประตูไป เพื่อคืนเงินที่ผมลืมเอาไว้ เวลาอยู่ที่บ้านในสหรัฐอเมริกา ผมไม่ใช่คนเดียวที่ทานอาหารกลางวันระหว่างเดินทาง แล้วกระโดดขึ้นรถบัสไปพร้อมโค้กในมือข้างหนึ่ง และฮอทดอกในมืออีกข้าง สถานที่ส่วนมากในญี่ปุ่นการกินและดื่มบนถนน หรือในระบบขนส่งสาธารณะ คุณจะถูกมองด้วยสายตาแปลกๆ เว้นแต่ว่าเป็นรถไฟชินคันเซ็นหรือรถไฟเส้นทางไกลที่คล้ายๆกัน คุณจะไม่เดินกินแซนด์วิชหรือกาแฟ แม้จะเป็นแค่สวนสาธารณะที่ใกล้ที่สุด การทานอาหารในที่ที่คุณซื้อมาเป็นเรื่องที่ปกติมากกว่า และถ้าเป็นร้านอาหารที่อยู่ริมทาง ให้กินขณะที่ยืนอยู่เฉยๆ หรือให้หาที่นั่งกินให้เป็นที่เป็นทาง แต่กฎนี้ก็อาจล้าสมัยไปแล้ว ผมเคยเห็นหลายๆ คนก็กินอาหารตอนที่กำลังรีบไปที่ไหนสักแห่ง หากคุณถามเส้นทางจากคนญี่ปุ่น พวกเขาจะไม่ชี้นิ้วกัน มันถือเป็นการข่มขู่และมันก็ไม่สุภาพ พวกเขาจะบอกเส้นทางให้คุณด้วยคำพูด หรือแสดงให้คุณรู้ว่าต้องไปทางไหน ด้วยการผายมือออกไปตามเส้นทางนั้น ทีนี้ก็มาถึงการทักทายผู้คนบ้าง ผมแน่ใจว่าคุณรู้ว่าการจับมือกันนั้นไม่มีความหมายอย่างอื่นเลย นอกจากการเป็นมารยาทที่ไม่ดีในญี่ปุ่น ก็ถ้าคุณเป็นคนต่างชาติไม่มีใครมาว่าคุณหรอก คนญี่ปุ่นคุ้นเคยกับการจับมือกับชาวตะวันตก แต่ถ้าคุณอยากจะกลมกลืนกับพวกเขาให้มากที่สุด คุณควรจะโค้งคำนับเมื่อพบปะผู้คน ขอบคุณใครสักคน หรือขอโทษ โอ้ และพยายามหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่น่าอายที่สุดของผมสองข้อนี้ด้วยนะ อย่าพยายามจับมือและโค้งคำนับใครในเวลาเดียวกัน มันดูน่าอึดอัดใจ และอย่าคำนับเมื่อคุณเป็นลูกค้า เช่นในโรงแรม ร้านอาหาร หรือร้านค้า โอ้ นี่ทำให้ผมนึกขึ้นมาได้ ในร้านค้าหลายแห่ง คุณสามารถสังเกตเห็นถาดเล็กๆ ใกล้กับที่จ่ายเงิน คุณควรจะวางเงินบนนั้น แทนที่จะส่งให้พนักงานเก็บเงินโดยตรง การไม่ใช้ถาดอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างไม่สุภาพ และอย่าได้นับเงินทอนที่คุณเพิ่งได้รับมาเชียว มันเป็นเรื่องหยาบคายมากๆ ในญี่ปุ่น เวลาที่คุณปีนเข้าไปแช่น้ำร้อนและผ่อนคลาย ตัวคุณต้องสะอาดเรียบร้อยแล้ว ในประเทศนี้การแช่น้ำไม่ได้เกี่ยวกับการชำระล้างร่างกายนะ แต่เป็นกิจกรรมสำหรับผ่อนคลาย นั่นเป็นเหตุผลที่คุณควรจะทำความสะอาดตัวเองในฝักบัวให้ดีก่อนลงอ่างอาบน้ำและตรวจดูให้แน่ใจว่าไม่มีสบู่ตกค้างลงไปในน้ำ หากในร้านอาหารมีพื้นแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นอยู่ คุณควรถอดรองเท้าก่อนเข้าไป และถ้าคุณอยากจะเข้าห้องน้ำ คุณจะเจอกับรองเท้าแตะสำหรับเข้าห้องน้ำหลายคู่ ที่มีขนาดแตกต่างกันใกล้ๆทางเข้า สิ่งสำคัญก็คือ อย่าลืมถอดรองเท้าแตะนี่ออก หลังจากที่คุณทำธุระของคุณเสร็จแล้ว การกลับมาจากห้องน้ำพร้อมรองเท้าแตะห้องน้ำเป็นความผิดพลาดที่ไม่มีใครกล้าคิดเลย ผมเองก็พลาดไปครั้งสองครั้งแน่ แย่จัง